ต้มมาม่าเครื่องแน่นๆ จ้า ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยจ้า อันดับแรกเนาะค่ะ เฮาก็ตั้งน้ำเนาะ ใส่กระทะน้อยๆ จ้า <laughs> แล้วก็ตามด้วยผักลงไปจ้า มื้อนี้ก็มีกะหล่ำกับผักบุ้งจ้า เอาผักเริ่มสิสุก เฮาก็ใส่เนื้อสัตว์ตามชอบละจ้า ใส่ลงไป ลืมใส่วุ้นเส้นจ้า เอาใส่วุ้นเส้นลงไปอีกจักหน่อยเนาะจ้า ปิดฝาต้มต่อจ้า ต้มไปได้จักหน่อย เฮาก็สิมาคนโคเล่โคเล่ เอาเนื้อที่อยู่ข้างบนลงไปข้างล่าง ต้มให้มันสุกเนาะจ้า จั่งค่อยสิถูกสุขาลักษณะเนาะ ก็ต้มไปสักพักพุ้นละจ้า พอสุกดีแล้ว เฮาก็สิใส่พระเอกของเฮาลงไปจ้า มาม่าหนึ่งห่อใส่ลงไปเลย ก็พลิกไปพลิกมาละจ้า ก็จนว่ามาม่าเฮาสุกดีเนาะจ้า แล้วก็สิคอยตักฟองที่มันเกิดจากการต้มเนื้อสัตว์ต่างๆ นะจ้า มันสิเกิดฟองขึ้นมาเนาะ เฮาก็มาคอยตักออกจ้า เพื่อที่สิให้น้ำซุปของเฮามันใสนั่นล่ะจ้า นี่เส้นมาม่าเขาก็สุกแล้วบัดตาทีนี้ และขั้นตอนต่อไปก็ถึงขั้นตอนของการชิมรสชาติจ้า เฮาก็สิมาตักต้มมาม่าใส่เครื่องแน่นๆ ลงไปในจานแบบนี้เลย ค่อยๆ ตักเลือกเอาตั้งแต่ตอนที่อยากกินจ้า ตักใส่ลงไป แล้วก็จะตามด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดจ้า เบิ่งไปเบิ่งมามันเริ่มสิบ่เป็นต้มมาม่าแล้วจ้า มันอาจสิเป็นสุกี้หลายกว่าเนาะจ้า เอาก็แล้วแต่สิเอิ้นจ้า